สวัสดีค่ะ <laughs> หลังจากกินส้มตำนะคะ ไปเมื่อกี้ น้ำหูน้ำตา บ้านเราไม่ได้กินเผ็ดนะคะ ก็เลยไม่ชิน เผ็ดมาก แก้เผ็ดด้วยลอดช่องนะคะ อร่อยมาก เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ไอติม เอาไปใส่ช่องฟรีซนะคะ อะไรนะ พูดผิด ลอดช่อง ซื้อลอดช่องเป็นถุงมานะคะ 10 บาท แล้วเราก็เอาไปใส่ช่องฟรีซ มันก็จะแข็งนะคะ แล้วได้ออกมาเป็นรสชาติไอติมลอดช่องเลย เผ็ดมากเลย คนที่เขากินเผ็ดเขาก็ชินเนาะ เราไม่กินเผ็ด ใส่พริกสุกไป 5 เม็ดนะคะ 5 เม็ดเหมือนไม่เยอะ เม็ดสุก เม็ดใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าง เม็ดใหญ่ประมาณเนี้ย เผ็ดสะใจ ไม่ได้กินเผ็ดนานแล้ว เป็นน้ำมูก เป็นน้ำตาหมดเลย <laughs> ลองทำดูค่ะ ไม่ต้องไปซื้อไอติมเลย รสชาติเหมือนไอติมเด๊ะเลยนะคะ ลอดช่อง ถุงละ 10 บาท เอาแช่ตู้เย็นไว้ สำหรับตู้เย็นที่เย็นๆ แข็งๆ นะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ มืดตึ๊บแล้วค่ะ เผ็ดออกหูเลยวันนี้ ยอด มาค่ะ ผอมได้ไง อร่อยไปหมด <laughs> ยิ่งคนทำกับข้าวอร่อย ผอมยากนะคะ ทำอะไรก็อร่อยหมด โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ